สวัสดียามเย็นๆค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มาขุดหลุมจะปลูกกระหล่ำปีอีกแล้วนะคะ พี่น้อง มาดูนะคะทุกคน ก่อนจะขุดก็ทำเหมือนเดิมค่ะ รดน้ำให้ดินมันเปียกถึงจะขุดได้ เพราะดินไม่ได้ไถเนาะ ไม่เคยได้ไถสักปีเนาะ กูรูก็จะขุดอย่างนี้ทุกปีนะคะ อันนี้คือเป็นแปลงหอมแดงกระเทียมแต่ก่อนเนาะ ปีที่แล้วกูรูปลูกตรงนี้ แต่ปีนี้มันว่างเนาะ กูรูไปทำทางอื่น ไปทำแถวๆนู้นแบบว่าทำไม่ทันว่างั้นเถอะ ไปถึงทางนู้นนู่น ทั่วไปเนาะ ทางนี้มันก็เลยว่าง ตอนนี้กูรูก็จะเอามาปลูก จะมาปลูกกระหล่ำปีนะคะ นี่ค่ะ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ขุดหลุม ขุดด้วยเสียมวันนี้นะ เพราะเราเอาน้ำใส่ใน เราลดน้ำดินไว้แล้วเนาะ มันก็เลยขุดได้ง่ายหน่อย ทุกครั้งเราจะเอาชะแลงมาขุดนะอ้าว แล้วก็จะพาพี่น้องไปดูกระหล่ำปีของกูรูนะคะ กระหล่ำรูปหัวใจ สวยๆนะคะ รูปหัวใจนี่ค่ะ กระหล่ำรูปหัวใจสวยๆ มันมีหัวเยอะแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวกูรูจะพาไปดูทางโน้นเมื่อคืนนี้กูรูก็มาส่องดู ไอ้ตัวหนอนเนาะ ได้ตรงนี้ตัวหนึ่ง ดูมันกินยอดสิคะ นี่ เดี๋ยวคืนนี้กูรูก็จะมาส่องมันอีก มันกินยอดแล้วก็เสียไปแล้ว กระหล่ำปีหัวใหญ่ๆนะคะ พี่น้องจ๋า หัวใหญ่ๆเลย หัวหนึ่งก็จะมีสามโล สี่โล สองโลกว่า สามโลขึ้นไปนะคะ กูรูขายโลละยี่สิบห้าบาท เพราะเป็นปลอดสารเนาะ ของเราอินทรีย์ปลอดสารก็ขายแพงหน่อย ก็มีคนจองไว้แล้วนะคะ ดูสิคะนี่ เมื่อคืนนี้กูรูก็มาหา ตอนแรกกูรูว่าอะไรมันมากัดกิน ไอยอดกระหล่ำปีของกูรูนี่นะคะ กลางวันก็ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย พอดีมันกินแถวนี้มันกินเยอะนะคะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะเสียไปเยอะเลย อันนี้ยังพอได้ แต่นี่สิคะพี่น้องจ๋า ต้นงามงาม ต้นสวยๆใหญ่ๆกอใหญ่ๆ แต่มันกินไปหมดแล้วนะคะ กูรูก็เสียไปแล้ว บริเวณนี้ก็สี่ห้าหัวเนาะ นี่ เสียไปแล้วนะคะเนี่ย ก็จะเอาแต่แขนงมันจะได้แขนงมัน กำลังห่อหัวใหญ่ๆนะคะกำลังห่อนะคะ ยังไม่ยังไม่ ไม่ถึงเวลาตัด อันนี้มันก็กินนะคะแต่มันยังมีหัวให้เราเนาะอันนี้รูปหัวใจ อันนี้ กลมนะคะ หัวกลม นี่ค่ะหัวใหญ่ๆสวยๆนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะหัวใหญ่ๆนะคะ เข้าหัวหมดแล้วพี่น้อง ดูสิคะ มีแต่หัวใหญ่ๆ อันนี้ก็แมงกินแต่มันก็ยังมีหัวให้เรานะ มันจะใหญ่ไหม แมงกินมัน นู่นก็แมงเจาะนะคะ อุ้ยกระหล่ำของกูรูมีแต่สวยๆแมงเจาะก็มีแต่ กอใหญ่ๆนะต้นใหญ่ๆเนาะแมงก็เจาะมันเนาะ ก็เสียดายอยู่นะคะพี่น้อง แต่ของเราก็ปลอดสารจริงๆนะคะ ไม่มี ไม่มีสารพิษแน่นอนค่ะผักของกูรูอินทรีย์ล้วนๆอันนี้ก็ผักกูดเนาะ ผักกูดก็สวยงามนะคะพี่น้องจ๋า นู่นป่าผักกูดของกูรู นี่ค่ะ เดี๋ยวกูรูจะพาชม อันนี้รูปหัวใจนะคะกระหล่ำปี อันนี้ก็แมงเจาะมัน กูรูก็สิฉีดน้ำหมักแต่ เอาไม่อยู่เนาะ พอเราฉีดเราก็ เราก็ทำไอ้นั่นอีก พ่นเราก็พ่นน้ำฉีดน้ำใส่มันอีก ให้น้ำมันเนาะมันก็เลย เอาไม่อยู่นะคะ อันนี้ก็รูปหัวใจนะคะสวยๆนี่ค่ะ อันนี้กำลังจะห่อกันทั้งนั้นเลยนะคะ กำลังจะห่อ ผักกูดก็สวยๆนะคะ พาชมกระหล่ำปลีรูปหัวใจ อันนี้หัวใหญ่มาก หัวหนึ่งสองโลได้นะคะ แบบนี้ กูรูเคยขายแล้ว หัวละสองโลมันจะใหญ่อย่างนี้ อันนี้คือรูปหัวใจนะคะ แต่ถ้าหัวกลมนี้ มันจะหัวหนึ่งสามโลสี่โลสองโลนะคะ แมงกัดนะคะ ยามเย็นๆพาชมเนาะ พาชมสวน กระหล่ำปลีนะคะ วันนี้กูรูก็มาทำ โซนนี้เนาะ ขุดหลุมปลูกกระหล่ำปลีโซนนี้ วันนี้เราก็จะทิ้งงานทาง ทางนู้นนะคะ นู้นริมกำแพงนู้นนะคะ หอมกระเทียมอะไรอยู่ทางโน้น กระหล่ำปีทางโน้นก็มีถั่วแปบอะไรก็มีทางโน้นนะคะ สวยๆแม่พี่น้องจ๋า หัวกลมใหญ่ๆสวยๆ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ